ราคาเต็ม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาเรามาแจ้งอีกรอบหนึ่งครับก็ลดไป สามหมื่น เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากผ่อน แปดพัน กว่าบาทลงมาเหลือ เจ็ดพัน กว่าบาท
Audio Jungle.
ใช้งานได้อีกนานรถสองปี ไม่ต้องรอนะครับเซ็นสัญญาเช้าบ่ายส่งรถให้เลยนะครับนี่ กับ Hilux Revo หัวเดียว มีเข้ามาพอสมควรนะครับ สามสิบคันถ้าจะได้นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยทำขึ้นมาแล้วก็ถูกขายออกไป เป็นบางส่วน อันนี้ล็อตใหม่หน้าใหม่ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ รุ่นแรกๆครับหน้าตาก็จะอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ มองว่าสวยขึ้นนะครับดูดีขึ้นทันสมัยขึ้นแล้วก็เพื่อนเยอะมากเลยบนถนนนี่หัวเดี่ยวหลังคาอลูมิเนียมนี่น่าจะ มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับจำนวนนะครับยอดขายความนิยมเพราะว่าเครื่องยนต์ก็ประหยัดน้ำมันแรง คงทนแล้วก็ รถสีขาวเข้ากับหลังคาอลูมิเนียมวิ่งได้ทั้งส่วนตัวและก็บริษัทนะครับ ราคาเต็ม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาเรามาแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับก็ลดไป สามหมื่น เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากผ่อน แปดพัน กว่าบาทลงมาเหลือ เจ็ดพัน กว่าบาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีนะครับรับประกันสูงสุดนานสามปีขับฟรีเก้าสิบวัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนช่วยเหลือฉุกเฉินสามปีนะครับ กับ KR Smart Car หัวเดี่ยวซุปเปอร์คาร์ Revo สวัสดีครับ
Audio Jungle.